เปิด 6 คนดังชมภรรยาฉ่ำเชียร์แฟนสุด
ผมว่าสวยที่สุดแฟนผมเองครับ
หน้าตาออกอาการว่ารักมากในสายตาของพวกเขาคือไม่มีสาวใดจะสวยเกินหน้าหวานใจตัวเองแล้ว เป็นผู้ชายที่ให้เกียรติคนรักเป็นที่สุดค่ะ คนที่ 6 กันจอมพลัง หนุ่มตีฝีปากกล้าที่ออกมาช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่อง แม้ตอนออกสื่อจะดูมาดเข้ม ขอบอกเลยว่าตอนอยู่กับสีภรรยามุงมิงมากปากหวานสุดๆ เอ่ยชมน้องหมิวลลิตาแม่ของลูกว่าสวยที่สุด พร้อมสนับสนุนให้ภรรยาได้ทำตามความฝันในการลงประกวดนางงามเวทีใหญ่ MUT ไม่หวงแต่จะคอยส่งกำลังใจเชียร์อย่างเต็มที่ ขอแค่น้องหมิวมีความสุขพี่กันก็ happy แล้ว
นางงามนะคะ
ห่วงไหมคะห่วงไหมคะ
ชุดว่ายน้ำนะคะเว้าสูง
อ๋อครับภรรยาผมใส่ชุดว่ายน้ำแล้วสวยมากนะครับ
นี่
เอ้
นี่
ครับเขาอยากจะได้อะไรผมก็ต้อง support ให้เขาเช่นเดียวกัน
หนูน่ารักจังเลย
โอ้ยน่ารั
เออมัน
อ่ะ
ก
คือความฝันของเขาผมจะไม่ปิดกั้นเลย
คนที่ 5 พี่พีทกันตพร คู่นี้เขาน่ารักตลอด ยิ่งใกล้วันแต่งงานความหวานก็ยิ่งพุ่งรัวๆ ซ้ำแต่ละทีคืออิจฉาวาสนาแก้มบุ๋มกันเลย
เพราะอะไรคะทำไมต้องช่วยซื้อคะ
อะไรนะ
เพราะอะไรคะ
หาเงินแต่งงานครับ
ล่าสุดเมื่อถูกจอไมค์ถามว่าดาราคนไหนจมูกสวยที่สุด พี่พีทก็ตอบเลยว่าในสายตาผมไม่ใช่แค่จมูกที่สวยที่สุด
ผมว่าไม่ใช่จมูกสวยที่สุดผมว่าสวยที่สุดในสายตาผมแล้วกันนะแฟนผมเองครับแฟนผมเองครับ
ได้ยินแล้วก็ต้องถามเลยว่าพี่พีทอยู่ตะกร้าไหนนะพ่อไมโครเวฟแสนอบอุ่นแบบพี่พีทไม่ควรมีคนเดียวในโลกทำเอาพี่พีทถึงกับบอกเขินๆว่ามีแค่คนเดียวในโลกแถมเป็นของแก้มบุ๋มอีกด้วย เรียกได้ว่าหัวใจทั้งดวงให้แก้มบุ๋มคนเดียวไปเลยค่ะ คนที่ 4 น็อตวิศรุตสามีสาย support ของชมพู่อารยาที่ไม่ว่าภรรยาจะตัดสินใจทำอะไรน็อตก็พร้อมผลักดันอย่างเต็มที่ไปส่งแม่ชมร่วมงานต่างประเทศแทบทุกครั้ง ทั้งพรมแดนเมืองคานและ fashion week ต่างๆ แถมน็อตยังให้อิสระในการเต็มตัวชมพู่จึงได้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่ ในสายตาน็อตตอนมองชมก็มีความคลั่งรักเบาๆ แม้ลูกสามแล้วก็ยังหาเวลาสวีทหวานดินเนอร์ด้วยกันในโอกาสสำคัญ และใดๆคือพ่อน็อตมอบมรดกทั้งหมดให้แม่ชมคนเดียว การกระทำชัดเจนที่หนึ่งไปเลย
พินัยกรรมเขียนสั้นๆเลย ทุกอย่างที่เป็นของวิสรุต ก็คือให้ชมพู่อารยาแต่เพียงผู้เดียว 100%หมดหุ้นทั้งหมดสิ่งที่เห็นทั้งหมดทุกวันนี้ ของชมพู่คนเดียว
คนที่ 3 โน้ตวิเศษสำหรับคู่นี้คงต้องบอกเลยว่าก่อนแต่งก็หวานแล้ว พอแต่งเสร็จมีลูกยิ่งหวานกว่าเดิมไปอีก แบบนี้เรียกเสมอต้นเสมอปลายไม่ได้แล้ว เพราะรักที่โน้ตมีให้แพทนั้นเพิ่มขึ้นทุกวันจริงๆ ปากหวานเอาใจเก่งห่วงภรรยาและลูกสาวสุดๆ แพทจะออกงานแต่ละทีคุณสามีต้องคอยสแกนความเรียบร้อยของชุดตลอด น่ารักน่าเอ็นดู ล่าสุดก็พาสีภรรยาและลูกไปเที่ยวญี่ปุ่นยกบ้าน หวานอบอุ่นท่ามกลางหิมะไปเลยค่ะ คนที่ 2 บีมกวี โครงการหม่ามีออยชนะไม่เกินจริงเลย แต่งงานมา 8 ปีมีลูก 4 คน ความหวานที่พ่อบีมมีให้แม่ออยไม่ลดน้อยลงเลย ยังเอ่ยชมว่าภรรยาสวยตลอดยิ่งวันไหนที่แม่ออยแต่งหน้าทำผม พ่อบีมก็จะยิ่งชมว่าสวยจังเลย เป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมาก ขนาดลูกดก พ่อแม่ก็ยังสรรหาเวลาไปสวีทกันได้ เติมความหวานตามประสาคู่รัก แค่ทานอาหารง่ายๆริมทาง แต่กลับดูพิเศษและสดใสขึ้นแบบ 300%โรแมนติกแบบเรียบง่ายตามประสาพ่อแม่ลูกอ่อนค่ะ คนที่ 1 กรณ์ ณรงค์เดช นับว่าเป็นคู่รักที่เหมาะสมกันราวเจ้าชายกับเจ้าหญิงเลยสำหรับกรและลิต้าที่เพิ่งจะฉลองครบรอบแต่งงาน 4 ปี สมกับ 4 ปีมีครั้ง เพราะอลังการเหมือนจัดงานแต่งอีกรอบเลย ทั้งชุดและธีมงานคืองานแต่งชัดๆ โดยเชิญแขกเพียง 29 คนที่ทั้งสองรักจริงๆ ไม่ว่าริต้าจะทำอะไรก่อนก็มักจะชมเชยเสมอ สวีทหวานทุกโมเมนต์และให้เกียรติริต้ามากๆด้วยค่ะ